เดี๋ยวเจอกูป้าบป้าบ โอ้ก็แมนยูเขาก็เบิ่งอยู่แล้วแต่ว่าปลาตัวน้อยน้อยกว่าตัวนั้นนี่ดิเชื่อไอ้รถ
ปลาน้อย ประมาณ5 นาที แม่น
บ่เชื่อไอ้อย่างนี้เนาะไอ้เบิ่งไอ้ก็ฮู้จักอยู่เนาะ
เอาไอ้เชื่อ
ปลาตัวน้อยตัวใหญ่ไอ้ก็ฮู้จักอยู่แล้ว ไอ้ก็เคยเลี้ยงอยู่แล้วเนาะ
เป็นซื้อหม้อกัดเด้อแซ่บเลย มากัดกับไอ้ขนาดนี้
เนี่ยมันบอก หุ้นมันก็ผิดกัน
ของใหญ่มันหนา
เชื่อไอ้หมดนะ
เดี๋ยวเขา
มันกัดกันไปดูดิ
มันยังบอกว่ามันยังขึ้นเลย
บ่ทันได้กัด
มันกัดเอาเสียไปของหนู
ตื่นน้ำ
เสียไปจากของเนี้ย
เนี่ยมันยังบอกเลยเนาะเดี๋ยวมันกัดกันมาเดี๋ยวมันเกี่ยวกันเลยมัน
เอ อย่องไปจากของดู
เนี่ยกำลังเนี่ยเอาเสียดวงเขาขึ้นแล้วเอ้า
ตับเฮ้
เฮ้ยของเขาเอาก้อนแล้วไอ้บัว
ย
มันร้องแล้วมันร้องแล้วเพราะตัวนี้มัน
โอ้ป่านี่คาบไปจะตายนะคาบอยู่เลยแต่ป่านี่ คือป่าการบ้านเฮาเลย
เอาตามน้ำครับพี่น้องเอามา
เออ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 มาได้ไหม
เนี่ย ถึงมาแล้วเอา
เออ
ตกใจเลย
แดงน้ำเงินครับพี่น้องโอ้งานนี้แดงน้ำเงิน
เออ เออ
จัดไปครับพี่น้องโอ้โห เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วแดงน้ำเงินโอ้โห งานนี้
เออ
น้ำเงินมีนิดหน่อยแดงเริ่มไปโอ้โหโอ้โห
เอา เออ
จัดไปโอ้โหตีหางใส่กันแล้วครับโอ้โหพี่น้องโอ้ปุ่น
เออ
สี่ดากันแล้ว
ลิ้ว โอ้ ยเตะดาเข้าไปแล้ว
เชียร์น้ำเงินหรือแดงครับเชียร์น้ำเงินหรือแดง
โอ้ของผมน้ำเงินครับ
โอ้น้ำเงินเขาดึงแล้วไอ้บัวน้ำเงินเขาดึงแล้ว
ของผมน้ำเงิน เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มมีลีลาแล้วครับโอ้โหแต่ว่าน้ำเงิน
โอ้น้ำเงินเขาดึงแล้วโอ้บัว
ตัวน้อยหน่อยหนึ่งครับผมพี่น้องโอ้โห
นั่นน้ำเงินเขาดึงเอาอย่างเดียวเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วแต่ว่าน้ำเงิน ราคาต่อรองครับวันนี้ แต่ว่ามวยคู่นี้สูสีครับสูสีสูสีสูสี แต่ว่าน้ำเงินนิดหน่อยครับนิดหน่อย
กำลังเบียดกันกำลังเบียดกัน
โอ้โห เอามันอย่างคือสัน สันนี่ยังเนี่ย
สันสู
โอ้
เอาผักไป
โอ้
โคตรสุก
สูสีครับสูสีนิดหน่อยครับ
ตับเนี่ยตับไป
น้ำเงินต่อรองครับวันนี้น้ำเงินต่อรอง
ตับเร็ว
น้ำเงินต่อรอง กำลังเริ่มกำลังเริ่มกำลังเริ่มโอ้โหมีการเอาหางสดิกใส่กันอยู่ครับ
อืม
โอ้น้ำเงินไม่มีโอกาสครับโอ้น้ำเงินเริ่มโอ้เจอแดงครับโอ้เจอแดงสวย โอ้เรียบร้อยครับโอ้ยังครับโอ้ม
เออี
ออกไปนิดนึงครับ
เออ
ออกไปนิดนึงโอ้โห
เออ อืม
โอ้โห น้ำเงินสู้ครับโอ้น้ำเงินโอ้แดง
เออ
ของเขา
เอาน้ำเงินวิ่งไงโอ้แดงแดงแดงว่าไง
ของเขากัดหางของเขากัดหางแล้ว
ถึงน้ำเงินกัดหาง
ของเขากัดหางแล้ว
เรียบร้อยครับโอ้โห
เอา ดึงแล้วมาหนึ่งเอา
ดึงเรียบร้อยครับโอ้
แล้ว เอาแล้ว
แดงว่าไงครับแดง
กัดหางแล้วเขากัดหางแล้วปล่อยครับปล่อยแล้วเอาไหมเอาไหม
โอ้ ปล่อยแล้วครับเอาใหม่ครับโอ้โหงานนี้
กัดหางอีกจบ
โอ้โหน้ำเงินสุดยอดครับน้ำเงินนะ
ตัวก็เรียกกัน
จบ จอมกัดหาง
โอ้โหบอตัว
แดงตัวนี้น้อยอยู่
น้ำเงินน้อยนึง
บ่มีแต่สั่งเนาะ
เอาอีกแล้ว
โอ้โหครับเอาลูกนี้เจอกันหนักๆแล้วโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดโอ้โหสุดยอดครับโอ้โหแดงไม่ยอมครับยอดแดงไม่ยอมครับ สู้น้ำเงินอย่างใหญ่แล้วครับโอ้โหงานนี้
เออ
ชิบหายเลยว่ะสั
จิ้วหายแล้ว
กัดหางกูกัด
ขาดเลย
เสียโฉมแล้วครับแดงอ่ะ
อืม
โอ้แดงไม่ยอมครับแดงไม่ยอม
อืม
มาเนี่ยนี่เจอน้ำเงินสอยหางอีกครับโอ้งานนี้โอ้สุดยอดครับ
เออ เออ
กินหางอย่างเดียว
เออ
เนี่ย
หัวอยู่เพิ่งกินหางมันลายก่อน
เขาก็บ่เก็บเที่ยแล้วกัดแต่หาง
โอ้ ถึงน้ำเงินกินหางครับ
เออ
โอ้ปลาตัวนี้ฉลาดว่ะ
หิวเข้าด้วยนี่
มันกินแต่หาง
นี่เห็นว่ามันดึงเนี่ยเห็นบ่
มันกัดมันดึงหาง
แดงอย่างนี้เห็นบ่เออลอยแต่หางนั่นน่ะเห็นบ่
เลยแต่หางหางขาดหมดแล้ว
หางขาดตรงไหนก็ใจออกตัวใคร
หางขาด
งามหางมันขาดมันก็ย่านมันก็หนี
เจอน้ำเงินสอยโอ้เจอแดงแล้วครับโอ้แดงสอย ช่วงกลางหลังแล้วเนี่ยโอ้โห ใช่ไหมเนี่ย ใช่เมื่อกี้เนี่ย
น่ะมันกัดบนอยู่มันกัดอยู่ น้ำมันกัดมันด่าง
ครับอันหนึ่งฟาร์มหญ้าครับโอ้โหงานนี้สูสีกันนะครับโอ้โหแต่ว่าปลาฟาร์มหญ้านี่ตัวใหญ่กว่านิดนึงครับ
อย่า
แต่ว่าฟาร์มไก่นี่สงสัยจะเลี้ยงมาดีนะ
หนึ่ง
หิวอาหารหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้กัด ช่วงล่างเข้าไปหมดเลยโอ้ขาดหมดเลย
หิวอาหาร
ขา
หิวอาหารหรือเปล่า
เยอะพันเลย
โอ้
สงสัย
ตายพี่น้องเว้ยแย่อยู่ครับโอ้ยงานนี้โอ้ยตบหน้าตบหลังอยู่เนี่ย
หิวอาหารนั่นแหละ ฟาร์มไก่ไม่มีเวลาเลี้ยง
ฟาร์มไก่ไม่มีเวลาเลี้ยงครับโอ้ยตาย
เจอ
โอ้กัด
โอ้กัดอีกแล้วครับกัดหางอีกแล้ว
โอ้กัดแส กัดแสไง
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องโอ้ยดู
เออ
กัดแสไงคุณล่ะ เกี่ยวอยู่เนาะคุณล่ะโอ้
ดิ้นไม่ได้ครับดิ้นไม่ได้เอาดิ้นไม่ได้เอาโอ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่น้องโอ้
ว้า กัดขาดเลยเลี้ยงเลี้ยงอยู่เลย บ่ปล่อยซ้ำบ่ปล่อยหมดแล้วบ่ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ยเรียบร้อยปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับโอ้โหเดี๋ยว
บางนั้นเอาอีก เอาอีกแล้ว
เจอแล้วครับโอ้งานนี้โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับพี่น้อง
ตับไหม ตับนั่นเห็นบ่ตับอีกแล้ว
นั่นโอ้ยเรียบร้อยครับโอ้ยสงสัยปลาฟาร์มไก่จะหิวอาหารเยอะนะเนี่ย ไม่น่าจะเชื่อครับเอามาสองตัวครับโอ้ ขาดเบิดแล้วครับไก่ฟาร์มหญ้า ปลาฟาร์มหญ้าขาดเบิดแล้วหางข้างหลัง
เอามันคือกัดหูเหรอ
เริ่มจะไม่มีอะไรแล้ว สงสัยจะได้เอาไป ทำหม้อต้มข้าวแกงกินแล้วครับเนี่ย <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยยังไม่ครับยังสู้อยู่ครับใจอึดครับใจอึดเหมือนกับเจ้าของครับเจ้าของฟาร์มหญ้าครับโอ้โหแน่นอนครับ ความอึดทนบึกบึนครับโอ้โหพี่น้อง ดูยังสู้ครับสู้ ไม่ถอย ความละเอียดเรียบร้อยของฟาร์มไก่ก็แน่นอนครับโอ้โห น้ำเงินครับน้ำเงินน้ำเงิน
โอ้สมพรแล้วว่าอันนี้มันทึบเนาะอันนี้มันไม่เห็นเนี่ย
เออ
เอาไง เดี๋ยวใจเย็น อ่าฮะ ลุงนี้ว่าไง เดี๋ยวสะบัดหางนิดนึงมีการสะบัดหางนิดนึงทั้งสองคู่ครับโอ้พี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวสะบัดสะบัดไปสะบัดมาโอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อืม อืม
ลุงนี้ว่าไงลุงนี้ว่าไงมีโอกาสแล้วครับพี่น้องใครจะอยู่ใครจะไปเอางานนี้โอ้ยเฉยนิดหน่อย
เลยนิดหน่อย
มีการเฉยนิดหน่อยเฉยด้วย
อืม
ยังครับสโลโอ้ยนิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้บัดตัวนั้นข่อยพร้อมเลยบักจงอาง
จงอาง
โอ้ยจงอางไม่ใช่อาปากงี้
จงอางพร้อมเลยนะ
โอ้ยอาปากงี้
จงอาง
อืม
อันนี้เขาก็พร้อม
พร้อมคือกันบ่
อืม
โอ้ตัวน้อยตัวใหญ่เลยนะ
พร้อมเลย
สู้แล้ว
สู้รถบ่โอ้มือ
แต่สู้ไม่ได้ดอกมือนี้มันไอ้เบิดเวลา
หมดเวลาวะงานสร้าง
มัน สู้หนัก
คือเวิร์กกึบ
ครับพี่น้องเมื่อกี้ก็เข้าไปเข้าห้องน้ำครับเพิ่งมาครับผม เริ่มแล้วครับโอ้ แดงน้ำเงินก็ยังสู้กันอยู่ครับ น้ำเงินก็ยังดูเดือดครับโอ้แต่แดงก็ไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอมยอมเมื่อกี้ก็สุดยอดสุดยอดสุดยอดสุด
อืม
จูบปากยังจูบปากยังจูบจูบจูบยัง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 
ยอดจุบ ยัง ถอยกันไม่ได้
เอ้า มันเฮ็ดอิหยังกันน่ะ
มันเสีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเย็บมันเย็บมันเย็บ
โอ้ย เย็บ หลังเย็บเอวเย็บเอว เมื่อกี้ยังสู้กันศูนย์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 ความศูนย์ครับ ช่วงนี้ครับแน่นอนครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือน้ำเยอะเกินทำหลังมันพอดีกว่านี้
งั้นงวดหน้าก็น้ำลดใหม่
ช่วงนี้ก็ยังดูเดือดครับแต่ว่าแดงโอ้บาดเจ็บเยอะแต่ว่าแดงไม่ยอมครับไม่ยอมแพ้เพราะว่าแดง
เอือ
ไม่ใช่นักเลงนะแต่ว่าใจสู้
อืม
เอือ
ดูแล้ว ใจสู้วัง2 ชั่วโมงจะหยุดกันได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย สองคู่นี้เนี่ย เอาไป2 รอบแล้วครับ แต่ว่าไม่มีการ
เอาจูบอีกแล้ว
อะไรครับเนี่ยเอาครั้งเดียวจบเลย ใครอยู่ชัยชนะเอาอย่างเดียวเลยครับ งานนี้กัดหางมากัดหางว่ะ
มากระทางสิ
มากัดหาง
กัดตับตับ
มากัดหาง
เทียนมาซอยเบิ่นล่ะ
มันสิสอยงานนี้โอ้ยสู้กันอีกแล้วครับโอ้ มาว่าไงปากต่อปากเจอกันเอาโบ ว่าไงว่าไงโอ้โห แย่อยู่อ่ะงานนี้โอ้ย สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
ไปเสียเราเลยเนาะมันเดียว
หางก็หางหางต่อหางเจอกันครับโอ้งานนี้ยังไม่เห็นกันเลยโอ้หน้าต่อหน้าครับแต่ว่ากันแล้วครับพี่น้องโอ้ สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องโอ้โหงานนี้นะ
จูบปาก
ว่าไง
จูบแล้วเหรอ
ปากต่อปากลอยฟ้ากลางเพดานโอ้โหแดงน้ำเงินลอยฟ้าครับพี่น้องโอ้โหว่าไงครับโอ้โห งานนี้สู้เหมือนเดิมก็โอ้โหน้ำเงินหายใจนิดนึง เจ็ดเดียวเดี๋ยวเจอกูป้าบป้าบ โอ้โห พี่น้องโอ้สุดยอดครับ
ปวดมือว่ะ
แม่งานนี้
แต่นอน
มา เจอเอาป๊าบ เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดหางครับกัดตัวเอาแดงไม่ยอมกัดหางเอา ไม่ปล่อยครับแดงไม่ปล่อยเอาแดงไม่ปล่อยเอาแดงไม่ปล่อยเอาน้ำเงินจะทำยังไงเอาแดงไม่ปล่อยเอาแดงไม่ปล่อยเอาแดงไม่ปล่อยเอาน้ำเงินจะทำไงเอาแดงไม่ปล่อยเอาน้ำเงินจะทำไงโอ้ยปิ้นหน้าปิ้นหลังแล้วครับโอ้ยไม่ปล่อยเอาแดงไม่ปล่อย กัดเงือกกัดเงือกเขียวนะโอ้เขียวกัดเงือกน้ำเงินเอาน้ำเงินไม่แดงไม่ปล่อยเอา โอ้เรียบร้อยครับโอ้ยตีปีกพับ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 เลยครับโอ้โห จะทำยังไงเอา อ้าวปล่อยแล้วครับพี่น้องเอ้าจูบปากไหมไม่จูบครับโอ
ไป้แล้วครับ
ยัง
จิกแล้วครับ
ผมไปแล้ว
จิกแล้วครับ
น้ำเงินแพ้
จิกแล้ว
น้ำเงินแพ้แล้ว
จิกแล้วจิกแล้วน้ำจิกแล้ว
ถึกตีอย่างว่าองค์ยัน เอาออกไหม
เอาระบอมันอันนี้ระบอ
แพ้แล้วมันแพ้แล้ว
แพ้แล้ว
มันหนีดิ มันแลน
แม่นบ่
เด้น้ำจิกหางแบบที่หนีอ่ะเบื่อหนีอ่ะ
แม่น มันไปแล้วพุ่น
คืออันไก่ล่ะ
เออไก่ออกน้ำเย็น โอ้
เป็นไงครับไอ้บัวปลาคู่นี่มันบ่ครับไอ้
เรียบร้อยแล้วครับ
บ่มันดอก
บ่มัน
เรียบร้อยเลยครับ
เอามามันจากไหนก็เชี่ยวเชี่ยวเออปลา
เอาออกแล้วโอ้ย
ไอ้บัว ปลาแล้วแพ้แล้วครับผมไอ้บัว
ปลาแล้วแพ้แล้วครับปลา
<laughs> เราเลือดแพ้แล้ว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่